สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแซนด์วิชทอดกันค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ไข่ไก่1ฟองเราจะเอาไว้ชุบขนมปังนะคะ ไข่ไก่1ฟองนี้เราจะชุบขนมปังได้ทั้งหมด2คู่ค่ะ ปูอัด6ชิ้นนะคะ เราจะฉีกให้เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ มายองเนสผสมกับปูอัดนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ขนมปังเราจะใช้2แผ่นนะคะ ประกบกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ชุบไข่ให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ ทั้ง4มุมเลย จากนั้นนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปัง คลุกให้เกล็ดขนมปังติดรอบชิ้นเลยนะคะ ขนมปังเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับไข่1ฟองเราจะชุบขนมปังแบบนี้ได้2คู่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ทอดได้เลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินนะคะ จะทำให้ไหม้ได้สีเหลืองทองแบบนี้ตักขึ้นได้เลยนะคะ เวลาที่ขนมปังเย็นตัวลงจะมีสีเข้มขึ้นอีกนิดหนึ่งค่ะ ตัดขวางแบบนี้เลยนะคะ สำหรับผักเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ปูอัดให้เต็มเลยนะคะ แซนด์วิชทอดเป็นอาหารเช้านะคะ ที่เด็กๆและผู้ใหญ่ชอบกินกันมากเลยค่ะ สามารถทำขายตามหน้าโรงเรียนก็ได้นะคะ สำหรับซอสที่ราดก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศได้หมดค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ